ไอพี่ยมโทรเข้าเครื่องผม เอาไงอะเอาไง
เดี๋ยวลักษณะมันจะโทรมา recheck ว่ามันได้เสียเอกราชให้กับน้องต่อจริงหรือเปล่า
เอาไงอะพี่เอาไง เอาไงครับ เดี๋ยวแกรับนะแต่ว่าพวกเราเงียบๆนะครับแล้วก็ เปิด speaker ด้วยอยากฟัง
อ๋อเหรอพี่ยอมโทรมาทำไมวะเช้าเลยง่วงแล้วเนี่ย
เออวอกขอโทษนะ เออคือขอถามอะไรหน่อยอะ เมื่อคืนนี้แกกลับจากคอนโดไอ้ต่อกี่โมงวะ
ก็อืมจำไม่ค่อยได้พี่น่าจะประมาณเที่ยงคืนมั้งพี่ไม่เหรอ
เหรอแล้ว เมื่อคืนแกเห็นพี่ ทำอะไรแปลกๆบ้างปะ
แปลกอะไรวะพี่พี่ถามอะไรเนี่ยโคตรงงเลยยิ่งเช้าอยู่เลยเว้ยถามตรงๆอะไรมีอะไร
คือแปลกๆอะแบบ แบบ แบบเล่นอะไรถึงเนื้อถึงตัวไอ้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็มีนะพี่โอ้โหพี่เมื่อคืนพี่โคตรเมาเลยพี่ไปท้าจูบปากพี่ต่อเขาด้วยอ่ะ
ฮะ จูบเลยเหรอ
เออก็ใช่ดิพี่พี่บอกเลยเมาแล้วบอกเกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องรอให้ครบทุกอย่างเว้ยอะไรเงี้ย แล้ว พี่ต่อเขาก็แบบว่า บอกไม่เอาไม่เอาแต่พูดยังไม่ทันเสร็จคำดีเลยพี่กระโดดคว้าคอพี่ต่อมาจูบปากจ้วบเลย
จริงดิ
ก็จริงอะดิพี่มีอะไรเปล่าว่าผมง่วงมากเลยจะนอนต่อเนี่ย
เออไม่ไม่มีหรอก โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันที่ออฟฟิศนะน้อง
เออโอเคพี่
นี่นี่นี่ หน้ายอมออกแล้วป่านนี้หน้าซีดเผือดไม่มีเลือดไปเลี้ยงหน้า
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป